เราเจตนาเราจะถัวเฉลี่ยรางวัลให้ทุกกล่องแต่การกระทำของพนักงาน นะคะ ที่มีผลกระทบออกไปตรงนี้ต้องโดนพิจารณาเพราะไม่ใช่หน้าที่ ถ้าถ้าเจ๊เป็นลูกค้าเจ๊บอกเลยว่าไม่น่าให้อภัย เดี๋ยวต้องขอโทษลูกค้าแบบจริงใจลูก พร้อมกันลูก แล้วก็จะถอดน้องๆออกนะน้องๆที่ที่ที่ทำ ทำกิริยา อะไรออกไป ที่มันเกินหน้าที่ ว่าไป สืบสวน เด็กๆมาแล้ว ว่าทำไมถึงทำแบบนี้แล้วก็เห็นตัวด้วยว่าหน้าตายังไงมือใคร ปรากฏว่าเป็นมือน้องต้อม
อยากให้ลูกค้าทั้งได้และไม่ได้ของรางวัลครับ ที่ทำไปก็อยากให้ลูกค้าได้ของรางวัล เท่าๆกันครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เหี้ย ทำแต่เรื่องให้กูเดือดร้อนทำแต่เรื่องให้กูโดนด่าอีดอก มึงทำ มึงเอาของออกทำไม
ก็อยากให้ลูกค้าได้ของเท่าๆกันครับ
เจ๊สั่งมึงหรือเปล่าให้เอาของออก
ไม่ได้สั่งครับ
มึงไปเลย ควายเห็นก็โมโหตัวก็ใหญ่สู้ก็ไม่ได้อย่าตบกูกลับ เกิดอะไรขึ้น
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นบอกเขาไป
ก็เรื่องที่พี่ต้อมเขี่ย iPhone ออกจาก จาก เอ่อ ตะกร้าลูกค้าค่ะ
ขออภัยคุณลูกค้าอย่างสูงอย่างแรง ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วไลฟ์ต่อไปนะลูก มันเป็นมันเรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกันที่เอาที่บางคนเนี่ยพยายามจะเขี่ยออกเขี่ยอะไรคือพยายามจะถัวเฉลี่ย